สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับขอพาคุณผู้ชมปั่นจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์ครับโดยวันนี้ผมมีจักรยานคู่ใจนั่นคือเจ้าฟิกเกียร์คันนี้ต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครนั้นเป็นเมืองที่มีรถติดค่อนข้างมากครับและวิธีการเที่ยวกรุงเทพนะครับให้สะดวกสบายที่สุดคงหนีไม่พ้นเจ้าจักรยานนะครับเพราะว่าจักรยานเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปไหนบ้างตามผมมาเลยครับ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ หากใครยังไม่มีกิจกรรมอะไรทำหรือว่าไม่อยากขับรถไปเที่ยวที่ไหนไกลๆ ลองเปลี่ยนบรรยากาศ หันมาปั่นจักรยานก็ดีไม่น้อยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาปั่นจักรยาน เพราะว่าการปั่นจักรยานชมวิว รอบเกาะรัตนโกสินทร์นี้ ถือเป็นกิจกรรมที่กำลังได้รับความนิยมเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนทำงาน กลุ่มนักเรียนนักศึกษา ทั้งชายและหญิง นอกจากนี้ยังเป็นการออกกำลังกาย และท่องเที่ยวไปในตัวด้วยครับ จุดแรกที่เราเริ่มต้นปั่นนั่นก็คือบริเวณเสาชิงช้าครับ ใกล้กับศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร และวัดสุทัศน์เทพวรารามครับ
ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไป
และจุดต่อมาครับจากเสาชิงช้ามาถึงที่นี่ใช้เวลาประมาณไม่นานครับขับมาประมาณ 500 เมตรถึง 1 กิโลครับก็จะถึงบริเวณศาลเจ้าพ่อเสือครับซึ่งที่นี่นะครับคนเชื้อสายจีนและคนทั่วไปนะครับมักจะมาสักการะบูชาและมาแก้ปีชงครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ
ซึ่งที่นี่นะครับเป็นศาลเจ้าจีนแต้จิ๋วที่เก่าแก่และมีชื่อเสียง คนจีนมักเรียกว่าตั๋วเล่าเอี้ย ที่ประดิษฐานเฮี้ยงเทียนเซียงตี่ รูปเจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อกวนอู และเจ้าแม่ทับทิมครับ ต้องบอกว่าเมืองหลวงของเรานี่การจราจรติดขัดมากครับ การปั่นจักรยานแบบนี้ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่หลีกเลี่ยงปัญหาแบบนี้ได้ เราปั่นมาได้สักพักครับ ก็จะผ่านบริเวณวัดโพและวัดพระแก้วครับ ใครที่จะแวะพักไหว้สักการะบูชาก็ไม่ว่ากันนะครับ ซึ่งทั้งสองวัดนี้มีความสวยงามมากครับ และได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีพวกฝรั่ง ชาวจีน เกาหลี และญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากครับ สำหรับข้อควรระวังในการปั่นจักรยานแบบนี้นะครับ ผู้ปั่นควรระวังรถใหญ่ๆด้วย เพราะว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีรถเยอะมากมายครับ และที่สำคัญระวังคนเดินข้ามถนนด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งครับ ปั่นมาเรื่อยๆ มาทางถนนพระอาทิตย์ ไม่ไกลจากสนามหลวงและวัดพระแก้ว นั่นก็คือบริเวณป้อมพระสุเมรุ หรือบริเวณสวนสันติชัยปราการนั่นเองครับ ที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนนิยมปั่นจักรยานมาชมวิว และมาพักผ่อนหย่อนใจ มาออกกำลังกาย มาถ่ายรูป มานั่งวาดรูป และมาทำกิจกรรมต่างๆ ต้องบอกว่าทริปที่ผมพาคุณผู้ชมมาปั่นจักรยานแบบนี้ เพราะว่าผมอยากรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไป หันมาใช้จักรยานกันบ้างครับ เพื่อแก้ปัญหารถติด ลดภาวะโลกร้อน นอกจากนี้การปั่นจักรยานยังเป็นการออกกำลังกายที่ดี แถมยังได้ท่องเที่ยวชมความสวยงามของเกาะรัตนโกสินทร์และเมืองหลวงอีกด้วยครับ ใครสนใจที่จะลองหันมาปั่นจักรยานแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปที่ผมพาคุณผู้ชมมาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์ในวันนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากมาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพอย่างผมนะครับก็มาลองพิสูจน์กันได้นะครับที่เกาะรัตนโกสินทร์แห่งนี้ซึ่งต้องบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่มากมายนะครับแล้วก็สวยงามมากสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับทริปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน